สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ คณะผลิตกรรมการเกษตร สาขาพืชไร่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการขุดเจาะดินเพื่อนำไปตรวจสอบว่าเป็นชุดดินอะไรครับ สำหรับสมาชิกมีดังนี้ครับ กับผมนายตนุพัฒน์บุตรศรีสวย
ดิฉันนางสาวสุภาลักษณ์ผาสุตะค่ะ
ผมนายสุทธิชัย แสนยากุลครับ
กับผมนายชัยวัฒน์ สายหยุดครับ
ครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาใช้ในการตรวจวันนี้นะครับ ก็จะมีชุด พี เอช Test Kit นะครับ แล้วก็จะเป็นสมุดในการตรวจสีดินนะครับ แล้วก็จะมี ฟอกกี้ในการฉีดดินเพื่อให้ออกสีที่ชัดเจนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น marker นะครับ แล้วก็ถุงเก็บชุดดินนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสว่านที่ใช้ในการเจาะดินเหนียวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสว่านที่ใช้ในการเจาะดินทราย ตัวนี้ก็จะเป็นค้อนนะครับ ในการที่เราเจาะดินมาแล้วจะนำมาเคาะดินออก กับผ้าปูตัวนี้นะครับ ก็จะมีวัดว่าเราขุดดินมากี่เซนติเมตรถึงกี่เซนติเมตรนะครับ อีกหนึ่งต่อไปก็จะเป็นพลั่วนะครับ เพื่อใช้ในการเปิดหน้าดินนะครับ
ค่ะสำหรับ กระดาษแผ่นนี้นะคะ คือกระดาษสำอ่าแผนที่สำหรับการใช้ที่ดินในอ่าอ่าพื้นที่นั้นๆนะคะ จะมีอ่าว่าเป็นชุดดินอะไร แล้วก็กิจกรรมในพื้นที่นั้นเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนที่เราจะตรวจดินเพื่อนำไปวินิจฉัยนะครับ ก็คือเราจะใช้พลั่วนะครับในการเจาะลงไป สามสิบเซนนะครับ จัดไป ครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้เป็นสว่านเจาะดินทรายในการเจาะลงไปนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่สามสิบเซนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่สิบเซนพอถึงสองจุดนี้ก็จะเป็นห้าสิบเซนนะครับ ก็จะห่างกันอยู่ที่จุดละสิบเซนนะครับครับผมเจาะได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราได้ดินขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ จะเขี่ยตรงนี้ออกนะครับ เพื่อมันจะไปเจือปนกับชั้นดินที่อยู่ข้างบนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาเคาะลงที่จุดความลึกที่ห้าสิบเซนนะครับผม ครับต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการขุดไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้แล้วครับ เราก็ได้มาที่ความลึกที่หนึ่งร้อยห้าสิบเซนแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใช้สเปรย์ฟอกกี้ฉีดน้ำเพื่อทำให้สีดินมันดูเข้มขึ้นนะครับ ครับในสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาแบ่งสีดินนะครับ จากการสังเกตนะครับ ครับสำหรับชั้นดินที่หนึ่งนะครับ ที่เราแบ่งได้ก็จะอยู่ตั้งแต่ ศูนย์ถึง ยี่สิบห้านะครับ ต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบห้า นะครับ จนถึง ห้าสิบ ต่อไปก็จะเป็น ห้าสิบ ถึง เก้าสิบ นะครับ หลังจาก เก้าสิบ ก็จะเป็นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนก็จะเป็นสีดินเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใช้สมุดเทียบสีดินนะคะ ในการวัดสีดินค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะศูนย์ถึงยี่สิบห้านะคะ เราจะมาวัดว่าสีดินนี้เป็นสีดินอะไรนะคะ คืออ่านจากด้านขวาไปด้านซ้ายและลงไปด้านล่างนะคะ สำหรับสำหรับตัวอย่างสีดินชั้นนี้นะคะ จะเป็น ห้า วาย อาร์ ทับ ห้า ทับสี่ค่ะ ก็จะเป็น Reddish Brown ค่ะ ก็คือจะเป็นสีน้ำตาล ปนสีแดงค่ะ
ครับในสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเป็นวิธีการตรวจสอบเนื้อดินโดยการสัมผัสนะครับ โดยที่เราจะใช้เป็นมือข้างที่เราใช้งานน้อยที่สุด เป็นข้างที่ไม่ถนัดที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราสัมผัสเนื้อดินได้ ชัดเจนมากที่สุดครับ
ค่ะสำหรับนี้นะคะเราจะใช้มือข้างซ้ายค่ะ เป็นมือที่ดิฉันไม่ถนัดนะคะ ก็จะตรวจสอบเนื้อดินจากชั้นที่ศูนย์ถึงยี่สิบห้านะคะ เราก็จะ หยิบขึ้นมา แล้วก็สเปรย์น้ำให้เปียกนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ จากความรู้สึกนะคะ จะเป็นดินที่อ่ามีความนุ่ม สากมือนะคะ แล้วก็ ไม่ลื่นค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นอ่าดินร่วนปนทรายค่ะ สำหรับชั้นที่ศูนย์ถึงยี่สิบห้าค่ะ ค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ คือยี่สิบห้าถึงห้าสิบค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ จับดินขึ้นมาแล้วก็สเปรย์ให้เปียกนะคะ ค่ะ ชั้นนี้จะมีความคล้ายกับชั้นที่ศูนย์ถึงยี่สิบห้านะคะ แต่ ดินชั้นนี้นะคะ จะมีความร่วนแล้วก็สากมือ แล้วก็ไม่ติดมือมากกว่าค่ะ เป็นดิน ร่วนปนทรายเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับชั้นต่อไปนะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ จะมีความ สากมือ แต่ว่าชั้นนี้นะคะ จะมีความที่ติดมืออยู่บ้างค่ะ เป็น ดิน ร่วนเหนียวปนทรายค่ะ
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างดินเพื่อนำไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการนะครับ สำหรับ ถุงที่เรานำมาเก็บตัวอย่างดินนะครับ เราก็จะเขียนเป็นตัวย่อของแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็จะมีตามด้วยความลึกของแต่ละชั้นดินนะครับ
ความลึกชั้นแรกนะครับ จะเก็บที่ศูนย์ถึงยี่สิบห้า
ครับสำหรับต่อไปก็จะเป็นความลึกตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบนะครับ ครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างดินแบบไม่รบกวนโครงสร้างดินนะครับ โดยที่เราจะนำไปตรวจสอบหาความหนาแน่นของดินนะครับ ความได้น่าจะเป็นสาม
แล้วก็
ตั้งขุดขึ้น
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการเอาตัวคอขึ้นมานะครับ ต่อไปก็ทำการปาดออกให้มันพอดีกับตรงคอนะครับ
นี่นะครับ
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเก็บตัวอย่างดินไปตากแห้งแล้วนำมาบดนะคะ เราจะมาตรวจสอบหาค่า เอ็น พี เค โดยใช้ชุดตรวจสอบดินภาคสนาม แอล ดี ดี Test Kit นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในตรวจค่า N นะคะ จะมีน้ำยา เอ็น หนึ่ง ค่ะ น้ำยา เอ็น สอง น้ำยา เอ็น สาม ขวดทดสอบ N ค่ะ และขวดกรอง N ค่ะ และกรวยกรองค่ะ และ แล้วก็ช้อนพลาสติกตักดินค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะนำดินที่เราได้มาตักใส่ขวดทดสอบ N ค่ะ จากนั้น ดูดน้ำยา เอ็น หนึ่ง ขึ้นมา สามสิบ มิลลิลิตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปลงในขวดทดสอบเลยค่ะ และน้ำยา เอ็น สอง อีก หนึ่งมิลลิลิตรนะคะ จากนั้นปิดขวดค่ะ และเขย่า ห้า นาทีค่ะ ค่ะ พอเราเขย่าครบ ห้า นาทีนะคะ ต่อไปเติมน้ำยา N เอ็น สาม ลงค่ะ ที่ สิบ มิลลิลิตรค่ะ ค่ะ แล้วปิดฝาเขย่าต่ออีก สิบ วิค่ะ จากนั้นนำขวดกรองมานะคะ แล้วก็ใส่กระดาษกรองค่ะ จากนั้นนำมากรองลงนะคะ ค่ะ หลังจากที่กรองเสร็จนะคะ เราจะมานำเทียบกับแผ่นสีเทียบระดับไนโตรเจนนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในระดับที่ต่ำค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการตรวจสอบ P กับ K นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะทำการสกัดดินนะครับ อุปกรณ์ในการสกัดดินนะครับ มีน้ำยาสกัดดิน ขวด ขวดสกัดดิน ขวดกรองดิน สลิง ช้อนตักดิน กรวยแล้วก็กระดาษกรองครับ อันดับแรกนะครับทำการตักดินมาหนึ่งช้อนนะครับ เอาไปใส่ขวดสกัดดินนะครับ แล้วก็เติมน้ำยาสกัด ยี่สิบ มิลลิลิตรนะครับ ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขย่าห้านาทีครับ หลังจากครบห้านาทีนะครับให้นำไป กรอง ในกรวยกรองนะครับ
ครับวันนี้ผมจะมาหาค่า P นะครับ อุปกรณ์มีดัง มีดังนี้นะครับ มีสารละลายนะครับที่ ที่สกัดมาแล้วแล้วก็ น้ำยา พี หนึ่ง น้ำยา พี สอง ครับแล้ว แล้วก็ผง พี สาม แล้วก็มี มีสลิงครับ มีขวดทดลองแล้วก็มีช้อนครับ หนึ่งนะครับดูด ดูดสารละลายหนึ่ง มิลลิลิตรใส่ในขวดทดลองนะครับ แล้วก็ ใส่ น้ำยา พี หนึ่ง หนึ่งมิลลิลิตร แล้วก็ ใส่น้ำยา พี สอง นะครับ สองมิลลิลิตร อืม แล้วก็ตามด้วย ผง พี สาม นะครับ หนึ่ง หนึ่งช้อน ปิดฝาเขย่านะครับห้านาที นี่นะครับที่ตรวจมาเมื่อตะกี้เป็นค่า P นะครับจะได้ค่าประมาณ ต่ำมากนะครับ
ขั้นตอนต่อไปครับทำการทดสอบ K นะครับ อุปกรณ์นะครับ จะมีน้ำยา เค หนึ่ง น้ำยา เค สอง ขวดทดสอบ K แล้วก็สลิงดูดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ดูดน้ำที่ได้จากการสกัดดินนะครับหนึ่งมิลลิลิตรครับ ใส่ลงไปในขวดทดสอบ K นะครับ แล้วก็เติม น้ำยา เค หนึ่ง ห้าหยดนะครับ แล้วก็เติมน้ำยา เค สอง สองมิลลิลิตรนะครับ ปิดฝาแล้วก็แกว่งเบาๆไปเทียบกับ แถบเทียบสี
ครับสำหรับในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการตรวจหาค่า พี เอช นะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็จะมีหนึ่งนะครับที่ใส่ดินนะครับสองก็จะเป็นน้ำยาทดสอบนะครับ สามก็จะเป็นผงทำให้เกิดสีนะครับ แล้วก็จะมีช้อนนะครับแล้วก็จะมี แผ่นเทียบสีนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างดินที่เราเก็บมานะครับ ลำดับแรกนะครับเราก็จะตักดินนะครับให้หนึ่งช้อนประมาณนี้นะครับ ลงไปเลย พอเราตักดินมาใส่ในสี่หลุมแล้วนะครับอันดับแรกเลยแล้วครับเราจะนำน้ำยาทดสอบนะครับมาหยดลง หลุมละสองหยดนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะใช้ ผงนะครับ เขย่าเขย่าลง ครับต่อไปเราก็จะมารอสังเกตนะครับว่าดินเราจะออกมาเป็นสีแบบไหนแล้วก็นำมาเทียบกับ แผ่นเทียบสีครับ ครับหลังจากที่เรารอมาสักระยะหนึ่งนะครับ ดินของเราก็จะเกิดสีนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำกระดาษเทียบสีนะครับมาเทียบดูว่าในความลึกเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะครับมีค่า พี เอช อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นะครับ
พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ขอขอบคุณค่ะ